สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการลุงยามเล่าข่าว อยู่กับผมนะครับสรยิตจินดาโชค สำหรับวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ กองถ่ายหนังโป๊วงแตกตำรวจบุกเข้าจับกองถ่ายหนังโป๊ในชลบุรีเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ตำรวจได้เข้าจับกุมบ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากที่ได้รับเบาะแสว่าบ้านหลังนี้ถูกใช้เป็นกองถ่ายหนังโป๊ผู้ต้องหายอมรับว่าช่วงนี้พัทยาเงียบเหงาไม่มีรายได้เลยต้องหาลำไพ่พิเศษได้เงินแค่วันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทเท่านั้นซึ่งตอนตำรวจบุกเข้าจับกุมนั้นพบว่ากำลังเข้าได้เข้าเข็มกันเลยทีเดียวและผู้ต้องหายังรับสารภาพอีกว่าถ่ายหนังโป๊เพื่อส่งไปขายที่จีนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ทราบว่ามีคนไทยลักลอบถ่ายทำหนังโป๊เผยแพร่ผ่านไลน์แล้วส่งต่อไปยังแอปแอปหนึ่งของจีนโดยมีการกระทำผิดซ้ำแล้วหลายครั้งตำรวจจึงได้ขออำนาจหมายค้นจากศาลพัทยาเพื่อเข้าค้นพบบ้านหลังดังกล่าวโดยพบว่าภายในห้องนอนชั้น 3 มีผู้ร่วมกระทำผิดอยู่ในนั้นเป็นชายชาวจีน 1 รายชายไทย 3 รายและสาวประเภท 2 อีก 1 รายซึ่งกำลังถ่ายทำและร่วมเพศกันบนเตียงนอนพร้อมกับตั้งกล้องถ่ายทอดสดเอาไว้เมื่อเจ้าหน้าที่มาเห็นก็เกิดความตกใจและต้องหยุดทำกิจกรรมทันที จากการสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมให้การรับสารภาพว่าในช่วงโควิด -19 บรรยากาศในพัทยาเงียบเหงาและธุรกิจคนกลางคืนขาดรายได้จึงหันมารับงานนี้เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวด้านตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆมีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ด้วยสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ทำให้หลายคนหลายอาชีพต้องดิ้นรนกันสุดชีวิตลุงยามเล่าข่าวขอเป็นหนึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตงานสุจริตอาจจะเหนื่อยแต่ถ้าเกิดเราเลือกงานผิดกฎหมายเราอาจติดคุกภาพประกอบวิดีโอเพื่ออรรถรสในการรับชมข่าวเท่านั้น สวัสดีครับข่าวบันเทิงกับผมกันเชิงกำเนิดเพชร วงการบันเทิงมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ นับตั้งแต่เป็นนางเอกหน้าใหม่อากิซาซากิเปิดตัวหนัง AV เรื่องแรกในวัย 35 ปีเมื่อปี 2015 กับค่ายยักษ์ใหญ่ SOD ทำให้เธอเข้าไปอยู่ในใจขาหื่นมากมายด้วยลีลารักอันเร่าร้อนและเธอยังสามารถเล่นได้ทุกแนว ไม่เกี่ยงโดยตลอดเวลา 3 ปีกว่าๆ ในวงการเธอมีผลงานออกมาแล้ว100 กว่าเรื่องจากหลายค่ายถึงแม้ว่าเธอได้ประกาศเลิกเล่นไปแล้วเมื่อเดือนเมษายน 2019 แต่ว่าผลงานของเธอนั้นก็ยังได้รับความนิยมอย่างมากจนถึงทุกวันนี้ นางเอกสาวหน้าหมวยสวยรวยเสน่ห์เธอเปิดตัวเป็นนักแสดง AV เดือนธันวาคม 2017 กับค่ายมูดี้ด้วยหน้าตาเซ็กซี่มีเสน่ห์ริมฝีปากของเธอนั้นโดดเด่นดึงดูดเรือนร่างงดงามส่วนความสูงของเธอกำลังดี 156 เซนติเมตรเหมาะกับหนุ่มชาวเอเชียแบบเราๆเธอมาพร้อมหน้าอกครับอีดูหน้าหลงไหลทั้งเนื้อนมสะโพกใหญ่บึกทุกส่วนเอวบางร่าง perfect เรื่องลีลาของเธอนั้นจัดว่าขั้นเทพ แต่ใครเคยติดตามผลงานของเธอ จะรู้กันดีเลยว่า เธอเด็ดดวงขนาดไหน ริกาโอมิมีผลงานออกมาหลายเรื่อง ทุกเรื่องที่เธอได้รับบทบาทก็แสดงออกมาได้เป็นอย่างดี สาวผมสั้นรูปร่างบอบบางคนนี้ลีลาไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะรับบทไหนก็เร่าร้อน สุดเสด็จจริงๆ ส่งผลให้ผลงานของเธอนั้นยังได้รับความนิยม ใครชอบสไตล์ผมสั้นห้ามพลาด อิจิกะมัตสึโมโตะ ด้วยความอายุของเธอยังน้อย การแสดงของเธอนั้นก็จะออกแนวเด็กนักเรียน แต่ลีลาของเธอนั้นไม่ธรรมดา ด้วยอายุเพียง 19 ย่าง 20 ความสดของเธอนั้นไม่ต้องพูดถึง และในปี 2020 อิจิกะรับบทเป็นภรรยาสาวที่ปกติอยู่ด้วยกันสองคนกับสามี อย่างสงบเพียงลำพัง แต่แล้วก็มีพ่อสามีมาขออาศัยอยู่ด้วย เธอไม่เต็มใจ เพราะเขามักแตะอังเธอจนวันหนึ่งเขารุกหนักแอบคลานไปถึงห้องนอน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป และผลงานของเธอนั้นก็มีมากมาย ถ้าชอบแนวนี้ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ถือเป็นนางเอก AV ที่เป็นรู้จักในวงกว้างสำหรับไอกะ สาวหน้าคมการันตีความเซ็กซี่มากมาย สาวผิวแทนหน้าสวย หุ่นเซ็กซี่คนนี้มีชื่อว่าไอกะ เปิดตัวครั้งแรกในเดือนมกราคมปี 2554 ด้วยสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใคร และสีผิวที่มีความโดดเด่นทำให้การเปิดตัวครั้งนั้นประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่งผลให้ผลงานของเธอนั้นออกมาหลายเรื่องหลายบทบาท ถ้าแฟนๆชอบแนวนี้ก็ติดตามผลงานเธอได้ อันดับต่อไปจะเป็นใครนั้นอย่าลืมกดติดตาม ข่าวบันเทิงกับผมกรรเชยกำเนิดเพชรจบแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ในครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตวงการบันเทิงกันได้ที่นี่ ช่วงหน้าพบกับข่าวกีฬากับคุณเอกรัตน์เจ๊งทุกทางสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมเอกรัตน์เจ๊งทุกทางทำอะไรก็เจ๊งขายของก็เจ๊ง เจ๊งทุกอย่างแล้วละวันนี้ข่าวกีฬามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ อีกไม่กี่วันเราก็จะทราบกันแล้วว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ยูโร 2020 และตำแหน่งดาวซัลโวในทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นใครนั้น คืนวันอาทิตย์นี้มีคำตอบ ก่อนอื่นไปดูผลงานคู่ชิงยูโร 2020 ระหว่างอิตาลีพบอังกฤษ ตามที่หลายๆคนคาดการเอาไว้ แต่ทั้งสองต่างก็ผ่านคู่แข่งในรอบตัดเชือกมาแบบหืดจับ ส่วนใครจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเบอร์หนึ่งของทวีปยุโรปนั้น วันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ เราจะได้รู้คำตอบกัน และนี่คือบทสรุปผลงานของทั้งสองทีมก่อนไปดวลกันที่สนามเบรมบลีย์สเตเดียม ซึ่งบอกได้เลยว่าฟอร์มหรูพอๆกัน และคู่ควรแล้วจริงๆ ที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลยูโรหนนี้ โรเบโต แมนชินีพาทีมอิตาลีผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 ด้วยฟอร์มการเล่นอันทรงประสิทธิภาพ แถมเปี่ยมไปด้วยความเร้าใจโดยเดินหน้าคว้าชัยชนะได้ตลอดเส้นทาง มีเพียงแค่ในรอบรองเท่านั้นที่ต้องไปตัดสินหาผู้ชนะในการดวลจุดโทษ และพวกเขาก็สามารถผ่านสเปนมาได้ ถึงแม้รูปเกมโดยรวมตลอด 120 นาทีเป็นรองชัดเจนก็ตาม ซึ่งน่าสนใจไม่น้อยว่ามันโชจะพาอิตาลีคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 ได้หรือไม่ เพราะการเข้าถึงรอบชิง 2 หนก่อนหน้านี้ของพวกเขาจบลงด้วยความผิดหวัง โดยในปี 2000 ต่อเวลาแพ้ฝรั่งเศส 1-2 ด้วยประตูโกลเด้นโกลของดาวิดเทนเซเก้นาทีที่ 103 และปี 2012 แพ้สเปนแบบหมดสภาพ 0-4 ในส่วนผลงานของสิงโตคำรามเล่นแบบจืดในรอบแบ่งกลุ่ม ทว่าพอเข้าสู่รอบน็อกเอาท์พวกเขาสามารถยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้อย่างน่ากลัว พร้อมๆกับการคืนฟอร์มถล่มประตูของแฮร์รี่เคนที่ทำประตูได้ทุกนัดไล่ตั้งแต่ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย การที่แฮร์รี่เคนคืนฟอร์มเก่งแบบนี้ ลุงยามเล่าข่าวก็มั่นใจว่าอังกฤษอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เป็นแชมป์หนแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ และกับการที่ได้แข่งที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมแล้วด้วย ถือว่าถือความได้เปรียบอยู่มากสำหรับการลุ้นรางวัลรองเท้าทองคำหรือดาวซัลโวยูโร 2020 หนนี้ คริสเตียโน โรนัลโด ยอดกองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสมีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะคว้ารางวัลไปครอง แม้ทำ5ประตูเท่ากับแพทริกชีคดาวยิงทีมชาติสาธารณรัฐเช็กก็ตาม แต่เนื่องจากทัวร์นาเมนต์นี้โรนัลโดมี1แอสซิสต์ก็ยังคงนำเป็นอันดับหนึ่ง แต่คนที่ประมาทไม่ได้ก็คือแฮร์รี่เคนหัวหอกกัปตันทีมชาติอังกฤษกระทุ้งไปแล้ว4ประตูแถมมีโอกาสยิงเพิ่มในรอบชิงอีกด้วย แต่ยังมีคนหนึ่งที่สามารถเป็นตัวสอดแทรกได้ก็คือราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งซัดไปแล้ว3ประตู และบทสรุปว่าใครจะเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์นี้ วันอาทิตย์นี้มีคำตอบ
Okay. Yeah.
ข่าวกีฬากับคุณเอกรัตน์เจ๊งทุกทางสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะ ในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตวงการฟุตบอลระดับโลกกันที่นี่ลุงยามเล่าข่าวกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงยามเล่าข่าวในการเสนอข่าวต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ